ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับจากเขาคืออะไรขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา พลังงานสวยมากๆนะคะ เข้มแข็งอดทน ตั้งใจขยันมองโลกในแง่ดี มีความสุขกับตัวเองนะคะ ความรักในตอนนี้ก็ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริง พร้อมเป็นแม่บ้านพ่อบ้าน พร้อมจะหยุด พร้อมที่จะมีคู่ชีวิตเลย หรือว่าคุณอาจจะพบเจอคนที่ใช่ของคุณแล้ว คุณเลยรู้สึกไม่ลังเลนะคะ ที่จะมอบหัวใจให้กับเขา หรือว่าพร้อมที่จะหยุดอยู่กับเขา เต็มที่กับความรักครั้งนี้มากๆ แล้วเขาก็สำคัญสำหรับคุณมากๆ เขาคนนี้อาจจะทำให้คุณเหมือนกับเข้มแข็งมากขึ้น มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น หรือว่าเปลี่ยนตัวคุณไปอีก step หนึ่งที่ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ชีวิตในตอนนี้ดีมากๆ ความรู้สึกในตอนนี้ก็ดีมากๆนั่นเองนะคะ แม้จะเหนื่อยทำงานหนักภาระเยอะสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบเยอะมากมายขนาดไหน คุณก็เหมือนกับสู้ไม่ถอยเลยนั่นเองนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ แต่เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้ดีมากๆ หรือว่าความรักดีมากๆ ก็เลยทำให้คุณเข้มแข็งมากๆด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่กำลังจะให้ข่าวดีกับคุณนั้นเขาคือใครนะคะเด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดียมพอลเลอร์พลังงานของคนราศีเมษ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟ ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะ เป็นคู่ที่มีทั้งความต่างแล้วก็ความเหมือนกันนะคะ เป็นผู้ใหญ่หนักแน่นมั่นคง ทำงานเก่ง มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ คิดไวทำไว เป็นคนหัวไว กล้าตัดสินใจ เด็ดขาด มีความเป็นผู้นำนะคะ คุณเป็นคนที่พร้อม support เหมือนเป็นหลังบ้านให้กับเขา เขาเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัว คนที่พร้อมจะนำคุณ แล้วก็ปกป้องคุณนะคะ เขาสามารถปกป้องคุณได้ เขาสามารถดูแลคุณได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือไม่ทำงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน แล้วเขาเป็นคนทำงานข้างนอก เป็นคนหาเงินก็ตาม เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ เขาพร้อมที่จะหยุดอยู่กับคุณ แล้วก็อาจจะควบคุมคุณด้วยนะคะ มีความดุ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ปกครองคุณด้วยนั่นเองนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร บางทีอายุอาจจะไล่เลี่ยกัน หรือว่าเขาอาจจะแก่กว่าคุณนิดหน่อย แต่บุคลิกของเขา มีความเป็นผู้ใหญ่กว่ามากนะคะ ชอบควบคุมคุณด้วย แต่คุณก็ยอมให้กับเขา แล้วคุณรู้สึกดีด้วยที่มีเขา คอยชี้นำ คอยนำทาง คอยชี้แนะให้กับคุณนะคะ คุณรู้สึกอบอุ่น สบายใจ ปลอดภัย ที่มีเขาอยู่ในชีวิต ต่างคนต่างเติมเต็มกันและกัน คุณเป็นคนอ่อนโยน เขาเป็นคนเข้มแข็ง ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความจริงจังตั้งใจเหมือนกันทั้งคู่ มีความชัดเจนเหมือนกันทั้งคู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับจากเขาคืออะไรนะคะ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับจากเขาคืออะไร พลังงานดีมากๆนะคะ การตัดสินใจนะคะ การควบคุม การคิดที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อบอุ่นดูแล เทคแคร์ คุ้มครองนะคะ เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่จะต้องทำ หากว่าความสัมพันธ์ชัดเจนดีแล้ว น่าจะต้องพัฒนาไปในสเต็ปต่อไปนั่นเองนะคะ หากว่าแต่งงานกันแล้วเป็นสามีภรรยากันก็อาจจะทำอะไรให้ชัดเจนมากขึ้น หากยังไม่ได้จดทะเบียนก็อาจจะมีการจดทะเบียนก็ได้ หรือว่าหาก ยังไม่มีลูกก็อาจจะมีการ พูดคุยกันเรื่องนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ Strength นะคะ เจ้าของหัวใจ การยอมให้กัน อะไรก่อนหน้านี้ที่ปรึกษากันแล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะทำสิ่งนี้ รออีกหน่อยนะคะ เรื่องราวที่ยื้อกันไว้หรือคุยกันไว้แล้วยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ ยังไม่ตกตะกอนเรื่องนั้นนั่นเองนะคะ ที่ถึงเวลาที่จะลงมือทำทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หากว่าคุณพูดคุณคุยกับเขาอยากทำอะไรด้วยกันนะคะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้สถานการณ์ยังไม่เอื้อ เวลายังไม่ได้ การเงินยังไม่พร้อมนะคะ ถึงเวลาของเรื่องราวนั้น ถึงเวลาของสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณเฝ้าคอยความคาดหวังในความรักของคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้น ชัดเจนมากขึ้น เป็นเรื่องราวที่คุยกันก่อนหน้านี้นะคะ หากสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่รักกันมากๆ ก็ถึงเวลาที่จะเปิดเผยที่จะให้สถานะต่อกัน หากสถานะชัดเจนแล้วก็จะมีการขยับ สถานะให้มีความเป็นทางการมากขึ้นนะคะ ทำอะไรให้ถูกต้องตามประเพณีด้วย การดูแลการ take care หากเป็นสามีภรรยาหรือว่าความชัดเจน ในความสัมพันธ์มีมากๆนะคะ ก็อาจจะเป็นการสร้างครอบครัวขยายครอบครัว เป็นเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่คุณทั้งคู่รอคอยด้วยกันที่จะทำร่วมกันสร้างร่วมกัน ก็ถึงเวลาแล้วนั่นเองนะคะ ที่เขาจะบอกกับคุณว่าปะไปกันทำเรื่องนี้กัน หรือว่าบอกกับคุณถึงเรื่องราวที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยนั่นเองนะคะ